สวัสดีครับ สำหรับใน อี พี นี้นะครับ เรามาคุยเกี่ยวกับการเรียนรู้เรื่องของ ไมโครคอนโทรลเลอร์ นะครับ ในสำหรับของม สี่ นะครับ เราจะใช้ตัว Arduino เป็นตัวหลักในการเรียนนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปสู่การ เขียนโปรแกรมภาษา C เพื่อควบคุมอุปกรณ์นะครับ เรามารู้จักความรู้พื้นพื้นฐานเกี่ยวกับตัว controller กันก่อนนะครับ controller นะครับเป็น เขาเรียกว่าเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็มีชื่อเรียกหลายชื่อ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะเรียกกันว่า เอ็ม ซี ยู นะครับ เป็นอุปกรณ์ควบคุมขนาดเล็กนะครับ ที่บรรจุความสามารถคล้ายคลึงกับระบบคอมพิวเตอร์ โดย controller นั้นจะรวบรวมเอา ซี พี ยู ในความจำแล้วก็พอร์ต Input Output นะครับ เข้าไปอยู่ในตัวของเขา แล้วก็มีขนาดเล็กกว่าเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ โดยหลักๆแล้วตัว controller จะมี ลักษณะการทำงานแบบนี้นะครับ นี้เราไปดูก่อนนะครับ เขาบอกว่า controller คืออะไร controller ก็คือแปลตามตรงตัวก็คือเป็นระบบ control ที่มีขนาดเล็กนะครับ แต่ว่ามีระบบการทำงานคล้ายๆกับคอมพิวเตอร์ สามารถนำมามาประยุกต์ใช้ได้หลากหลายนะครับ โดยเขาจะมีวงจรในการทำงานนะครับ แล้วก็สามารถเขียนโปรแกรม Input Output สั่งงานให้ อุปกรณ์ทำงานได้นะครับ ซึ่งเรียกว่าตัว controller นั้น จะ นำมาประยุกต์ทำโครงงานนะครับ ทั้งในระบบของดิจิตอลแล้วก็อนาล็อกได้เป็นอย่างดี คราวนี้มาดูประวัติของตัว controller สักหน่อยนะครับ controller ในยุคแรกๆนะครับ จะลักษณะเหมือนเป็น ไอ ซี นะครับ แล้วก็ยังต้องใช้การเขียนโปรแกรมอย่างเช่น ตัวนี้นะครับ เป็น controller ที่ชื่อว่าตัว แซด แปดสิบ ที่เรียกว่าเป็น controller รุ่นแรกๆนะครับ แล้วเมื่อเอา แซด แปดสิบ นั้นเข้ามาประกอบในบอร์ดนะครับ ก็จะได้ลักษณะการทำงานแบบนี้ อันนี้เป็นช่วงของ การเขียนโปรแกรมป้อนเข้าไปแรกๆนะครับ ต่อมาพัฒนาขึ้นมาเป็นตัว เอ็ม ซี เอส ห้าสิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ก็จะเริ่มมีความเร็วมากขึ้นนะครับ ทำให้การเขียนโปรแกรมนั้นง่ายขึ้น แล้วก็มาถึงตัว เอ็ม ซี เอส ห้าสิบเอ็ด อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่มีการพัฒนาจะสังเกตว่าจากรุ่นแรกนะครับ แล้วก็มาถึงรุ่น เอ็ม ซี เอส เนี่ย มีการพัฒนาศักยภาพให้มีการประมวลผลได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วตัว ไอ ซี พวกนี้ยังมีขนาดใหญ่อยู่นะครับ ต่อมามาพูดถึงตัวพระเอกของเราที่เราจะใช้เรียนในภาคเรียนนี้นะครับ ก็คือตัว Arduino นะครับ Arduino คืออะไร นักเรียนหลายๆท่านอาจจะเคย ได้ยินผ่านหูมาบ้างนะครับ Arduino เป็นตัว controller ตัวหนึ่งนะครับ เป็นบอร์ดสำเร็จรูปในยุคปัจจุบันนะครับ ซึ่งสร้างมาจาก controller ของตระกูล เอ อาร์ เอ็ม นะครับ ของ เอ ที เอ็ม อี แอล นะครับ ข้อดีของ controller ชนิดนี้ก็คือเป็นแบบ Open Source ก็คือฟรีนั่นเองนะครับ ที่สามารถนำไปพัฒนาต่อกับอุปกรณ์ต่างๆได้ แล้วก็เพิ่มความสามารถในการ Boot Render นะครับ เข้าไปตัวที่ตัวเข้าไปในตัวของ เอ อาร์ เอ็ม นะครับ ทำให้มีการอัปเดตโค้ด แล้วก็สามารถทำงานได้ง่ายนะครับ รวมไปถึงลักษณะการเขียนของตัว Arduino นะครับ ลักษณะจะเป็นลักษณะของภาษา C ที่โปรแกรมเมอร์มีความคุ้นเคยในการใช้งานนะครับ บอร์ดของ Arduino นั้นมีสามารถเอาอุปกรณ์อย่างอื่น หรือเขาเรียกว่าเอาโมดูลมาต่อ นะครับ แล้วก็ เอามาสั่งงานในระบบอัตโนมัติได้นะครับ อันนี้คือตัว Arduino นะครับเราไปดูรูปภาพของเขาครับ รูปด้านซ้ายนะครับบอร์ด Arduino นะครับ อันนี้เป็น Uno สามละ นะครับบอร์ดรุ่นนี้ก็ใกล้เคียงแล้วนะครับ ก็คือมีพอร์ตในการ Input ข้อมูลนะครับ มีการจ่ายไฟเข้าไป มี regulate ในการแปลงไฟนะครับ แล้วก็มีขาต่างๆที่ใช้ในการสั่งงาน สังเกตรูปขวานะครับ ว่าเราจะสามารถเอาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ต่อเข้าไปในที่บอร์ด Arduino ได้นะครับ แล้วก็เขียนโปรแกรมเพื่อสั่งงานการทำงานต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นโครงงานระบบอัตโนมัติ อ่า อันนี้ก็เป็น ตัวบอร์ด Arduino นะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ใช่ตัวที่เราใช้นะครับ อย่างที่มาสเตอร์เคยบอกว่าตัว โปรเจกต์ของม สี่ เราจะเน้นไปทางในเรื่องของตัว Internet of Things หรือว่า ไอ โอ ที เป็นหลักนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันสไลด์ถัดไปว่า และตัวที่เราใช้ในการเรียนจริงๆแล้วมันเป็นอะไรนะครับ ก็พื้นฐานก็มาจาก Arduino นี่แหละ เป็น controller ตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ เอามาแล้วนะครับ ตัวที่เราจะใช้ในการเรียนการสอนนะครับ เรามีชื่อว่าตัว Node นะครับ เอ็ม ซี ยู อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็น controller ของ Arduino นะครับ แต่ว่าสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ ก็คือมี Wi-Fi ในตัวนะครับ แล้วก็มีชิปในการพัฒนามีมาถึง สิบหก รุ่นแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรามาใช้ ตัว Arduino ตัว อี เอส พี แปดสองหกหก ในการเรียนในการเทอมนี้นะครับ ซึ่งเราเลือกที่ใช้ตัวนี้ เนื่องจากว่าเราต้องการที่จะฝึกนักเรียนเขียนโปรแกรม แล้วก็เชื่อมต่อเป็นระบบ ไอ โอ ที ไปด้วยนะครับทำให้สามารถเข้าถึงยุคปัจจุบันได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ในการเขียนก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ แล้วก็มีการแค่ตัว Input Wi-Fi บางตัวเข้าไปนะครับ มีการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ มีการเชื่อมต่อ Application Link นะครับ เข้าไปกับตัวโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ทำให้สามารถควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ ผ่านระบบ Mobile Control ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของการเลือกใช้ตัว อี เอส พี แปดสองหก เข้ามาใช้ในการเรียนการสอนในของม สี่ นะครับ หน้าตาของเขาก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีขาในการสั่งงานนะครับ มีขา ต่างๆที่ใช้ในการสั่งงาน แล้วก็มีขาไฟพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่การเรียนกัน ซึ่งเดี๋ยวจะมีการต่อวงจรจริงๆด้วยนะครับ แล้วก็การแบ่งกลุ่มในการทำงานร่วมกันนะครับ คราวนี้มาดูหน้าที่ส่วนต่างๆของตัว controller นะครับ เอาจริงๆแล้วมันมีหลายๆส่วนแต่ว่ามาสเตอร์ขออนุญาตสรุปมาเป็น ห้า ส่วนหลักๆนะครับ ตาม number ที่ให้ดูนะครับ ส่วนแรกก็คือในส่วนของตัว ซี พี ยู นะครับ คุ้นเคยก็คือเป็นหน่วยประมวลผลกลางนะครับ Central Processing Unit อันนี้เป็นหน่วยผมเรียกว่าเป็นสมองเลยเนาะนะครับ เป็นสมองในการคำนวณนะครับ ต่อมาส่วนที่สองนะครับ เป็นของ Memory นะครับ ตัว Memory นั้นก็จะเป็นหน่วยความจำนะครับ ก็จะมีหน่วยความจำที่ใช้ในการประมวลผลข้อมูล ซึ่งอย่างที่บอกว่าตัว controller นั้นมีขนาดเล็ก ดังนั้นตัวตัว Memory เขาจะไม่ได้มีพื้นที่ใหญ่มากนะครับ แต่สามารถจัดการหรือก็ ทำโปรเจกต์ใหญ่ๆได้เหมือนกันนะครับ ส่วนที่ สาม เป็นเรื่องของ port นะครับนี่ครับ port input output หรืออุปกรณ์ที่เรามาใช้ในการต่อนะครับ ส่วนที่ สี่ ในส่วนของ Data Bus นะครับหรือว่าเป็นกลุ่มของการส่งข้อมูลเส้นทางในการส่งข้อมูลจากตัว ซี พี ยู มา Memory ไป ไอ โอ นะครับส่งไปยัง Serial Port หรือเป็นตัว Converter ต่างๆ พวกนี้เราจะใช้ตัว Data Bus ซึ่งมีในส่วนของตัว Access Bus ด้วยนะครับแล้วก็มี Control Bus สามสี่ ตัวในการส่งสัญญาณนะครับ ต่อมาสุดท้ายก็คือวงจรกำเนิดสัญญาณนาฬิกาหรือว่าเป็น clock นะครับอยู่ในส่วนนี้นะครับตัวเคาน์เตอร์ทั้งหลายนะครับ ซึ่งจะใช้ในการ speed ความเร็วของ ซี พี ยู นั่นเอง อันนี้คือ ห้า ส่วนหลักๆที่เราน่าจะต้องรู้นะครับว่ามันสั่งงานยังไงจากรูป รูปนี้นะครับที่มีขาเยอะๆพวกนี้นะครับขาเยอะๆแล้วก็มีขาต่างๆ ซึ่งขาต่างๆพวกนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปเรียนลึกๆกันนะครับ ว่าแต่ละขานั้นต้องเสียบอะไรบ้างบางขาเขา fix เอาไว้นะครับ เช่นขาสีแดงที่เป็นขาไฟพวกนี้เราสามารถจะดึงเอาไปใช้นะครับ หรือป้อนฝาขาเก้าแล้วก็รวมไปถึงขา ground นะครับที่เป็นขาที่ใช้คู่กับขาไฟแล้วก็ขาที่ต่างๆ ที่มีรหัสอยู่พวกนี้จะต้องมีขาที่ใช้ในการเสียบอุปกรณ์นะครับ มีขาบังคับด้วย อ่ะ คราวนี้มารู้จักตัวโปรแกรม Arduino นะครับ ตอนนี้ทาง ระบบของเราได้ติดตั้งโปรแกรมให้กับนักเรียนแล้วในทุกเครื่องนะครับ นักเรียนสามารถดาวน์โหลดมาเองได้ แล้วก็หาวิธีติดตั้งได้ ถ้าต้องการติดตั้งเองในเครื่องที่บ้านนะครับซึ่งมาสเตอร์คิดว่าน่าจะ ติดตั้งไม่ยากนะครับ แต่ว่าในการเซตเข้าสู่ อี เอส พี แปดสองหก อาจจะต้องมาเรียนรู้วิธีการเซตกันนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเครื่องที่เรียนนั้นอันนี้มาสเตอร์ทำการติดตั้งไว้ให้หมดแล้ว หน้าตาเป็นก็เป็นอย่างนี้นะครับรูปของไอคอนก็จะเป็นรูปของ Infinity นะครับแล้วก็เป็นไอคอนสีเขียวๆดูส่วนประกอบนะครับ หลักๆของเขามีอยู่ สาม ส่วนก็คือส่วนแรกคือ header นะครับ ส่วนบนสุดนะครับจริงๆแล้วก็คือมีเอาไว้ในการประกาศ ว่าเราต่ออุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ต่อเข้าที่ขาไหนอะไรพวกนี้จะอยู่ที่ส่วนบนของ header นะครับ ต่อมาส่วนของ setup ส่วนนี้ถ้าพูดรวมๆแล้วก็คือ ส่วนที่ใช้ในการทำงานที่ ไม่ไม่ต้องการการทำงานซ้ำหรือการทำงานแค่ครั้งเดียวนะครับ ในเราใน loop check พวกนี้นะครับ ก็จะไม่ได้ไม่ได้มีการวนซ้ำเช่น มีการสั่งให้ตัว ข้อมูลวิ่งเข้ามาที่ขาไหน แค่นั้นกำหนดขาในการส่งสัญญาณพวกนี้แค่นี้นะครับ ส่วนสุดท้ายของ loop นะครับ ส่วนนี้จะเป็นหัวใจหลักที่เราเขียนกันบ่อยที่สุดก็คือ กลุ่มกลุ่มที่ทำงานวนซ้ำๆนะครับ อันนี้คือกลุ่ม loop นะครับ ก็ลักษณะเหมือนภาษา C นะครับดังนั้นในการเขียนโปรแกรมเนี่ยเราก็จะทำการป้อน คำสั่งเข้าไปทีละบรรทัดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็อาจจะมีการคอมเมนต์ด้วยนะครับ สังเกตว่า เครื่องหมายคอมเมนต์ก็คือเครื่องหมาย backslash นะครับ สองตัวเป็นการคอมเมนต์เข้าไปท้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเขียนกันเลยนะครับ โปรแกรมแรกที่เราจะเริ่มเขียนนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นโปรแกรม basic นะครับ ก็คือโปรแกรมไฟกระพริบบนบอร์ดตัว Arduino นะครับ ก็หลักๆในการทำงานก็คือเราต้องการสั่ง แอล อี ดี บน Arduino นะครับ ซึ่งต่ออยู่ที่ pin สิบสาม นะครับ อ่า pin สิบสาม นะครับ ขา สิบสาม แล้วนะ นะครับ โดยสั่งให้กระพริบโดยใช้คำสั่ง pin mode นะครับ ก็คือเรียก pin mode ที่ขา สิบสาม นะครับกำหนดให้ดิจิตอล สิบสาม นั้นตั้งสถานะเป็น output ส่งไปยัง แอล อี ดี นะครับ ติดระดับโดยการเขียนคำสั่ง digital write ขาที่ใช้ตั้งสถานะให้ติดระดับก็คือใช้คำสั่ง high กับ low นะครับในการสั่งงาน เมื่อเราทราบขาในการเชื่อมต่อแล้วนะครับ เราก็เลยไปใส่โค้ดแบบนี้นะครับ ขออนุญาตอธิบายโค้ดนะครับอธิบายโค้ดนิดนึงว่าอย่างที่เราเกริ่นเมื่อสักครู่นะครับว่าเราใช้ขา สิบสาม นะครับในการเขียนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเขียนในคาบอยู่แล้วอันนี้เนาะเราใช้ขา สิบสาม ในการเขียนก็คือสั่งให้ สิบสาม นั้นเป็นขา output นะครับ แล้วก็เราเขียนโปรแกรมใน loop นะครับ ตรงนี้ส่วนของ header เนาะนะครับ เราเขียนแค่นี้นะครับ เราเขียนโปรแกรมใน header กับ loop นะครับ ที่ loop นั้นนะครับ เราสั่งให้ digital write นะครับ สังเกตว่าตัว W ใช้ตัวใหญ่เนาะ เช่นเดียวข้างบนนะครับ pin mode เราใช้ M ใหญ่ในนี้เป็นเป็นคำสั่งบังคับ เดี๋ยวเราเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนคำว่า output พวกนี้ใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะครับ อ่า digital write นะครับ ก็คือสั่งให้ขา สิบสาม มีค่าเป็น high ก็คือเปิดไฟนั่นเองเห็นไหมครับ เปิดไฟนะครับ มีค่าเป็น high เปิดไฟ ห้าร้อย millisec ก็คือ ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ให้ digital write ขา สิบสาม เป็น low ก็คือสั่งปิดไฟนะครับ ศูนย์จุดห้า วิ แล้วก็ให้มันวนทำงานซ้ำเพราะว่ามันเป็น loop ใช่ไหมครับ มันก็จะวนกลับไปอีกรอบหนึ่งข้างบน ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ งั้นเมื่อเมื่อเขียนโปรแกรมแล้วนะครับ เราก็ทำการลองรันโปรแกรมนะครับ ถ้าเราต่ออุปกรณ์เราก็จะได้เห็นนะครับ คราวนี้มาดูทริปในการเขียนโค้ดนะครับ pin mode นะครับ เป็นการกำหนดขา pin นะครับ ตั้งสถานะเป็น input และ output ซึ่งเราจะใช้บ่อยสุดนะครับ Digital Write นะครับ ก็จะมีการกำหนดขา pin นะครับ ซึ่งจะสอดคล้องกันกับ pin mode แล้วก็ตั้งสถานะเป็น low กับ high ก็คือเปิดกับปิดนั่นเอง มาดูนะครับ เมื่อเราเขียนเสร็จแล้ว มันจะได้แบบนี้นะครับ เหมือนในภาพที่เห็นเลยนะครับ สังเกตตรงนี้ครับ นี่คือขา สิบสาม นะครับ เราสั่งให้มันกระพริบนะครับ ศูนย์จุดห้าร้อย ก็คือ ศูนย์จุดห้า millisec นะครับ ก็จะได้ตัวไฟกระพริบนะครับ ซึ่งเดี๋ยวในตอนคาบถัดไปนะครับมาสเตอร์จะเริ่มให้หนูจับอุปกรณ์แล้วก็ลองเขียนโปรแกรมกันดูนะครับ ก็เพื่อให้เราคุ้นเคยก่อนที่เราจะทำการแบ่งกลุ่มแล้วก็ทำโปรเจกต์นะครับ ซึ่งเราจะได้ทำโปรเจกต์กันเกี่ยวกับเรื่องของไฟจราจรอยู่แล้วนะครับ ก็สำหรับตัว อี พี แรกนะครับในในในครั้งนี้เราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับโปรไฟล์ตัวนี้ก่อนนะครับ หลังจากจบบทนี้แล้วนะครับ ก็ให้นักเรียนไปทำตัวแบบทดสอบหลังเรียนนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการเรียน part ที่หนึ่งของเรานะครับ งั้นคำนี้มาสเตอร์ก็ขอไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ